สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้รายการเที่ยวสบายไทย ดอท คอม นะคะก็พาท่านผู้ชมมาสัมผัสเกี่ยวกับวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ที่ Kanchanaburi Garden House ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าในบริเวณพื้นที่นี้เขาทำอะไรกันบ้างค่ะ คะตรงนี้นะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาเป็น
จากข้าวเนี่ย จากข้าวอย่างนี้ที่อยู่อย่างนี้เนี่ยสมัยปัจจุบันนี้ก็จะมี
ที่เขามีการสาธิตในการดำนากันนะคะ
Then you must
Cut.
cut.
ครับจะเห็น
ท่านผู้ชมคะนี่ก็คือต้นข้าวนะคะ ที่เราจะลงไปดำนากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขามีวิธีในการดำนาอย่างไรกันค่ะ Come here. How do you feel?
How do I feel here? Um, it's good, but it's very hard, very hot, and it's hard like bending down all the time. It's good though, it's enjoyable. It's hard, hard, enjoyable work.
For the farmer. Yeah.
Yeah, it's like a farmer, like my ancestors were, farmers.
Um, I think that although the students have um, enjoyed it and found it a lot of fun, they've also helped them to realise just how much hard work it is. Bending over all day, if they had to plant a whole field on their own, um, I think they've it's made them really realise and value, um, you know, where their rice comes from much more highly. Um, and certainly is totally different lifestyle to what they're used to. Um, and I think uh, they would find it extremely hard to do this every day.
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่กับท่านที่เป็นเจ้าของนะคะ Kanchanaburi Garden House นะคะ เดี๋ยวจะให้คุณพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะเอิ่มสวัสดีนะคะเอ่อดิฉันชื่อต้อยรักน้อยนะคะเอ่อตอนนี้เรามาสร้างเอ่อศูนย์การเรียนรู้ที่เอ่อตำบลท่ามะขามนะคะ
พี่ต้อยมีแนวคิดอย่างไรถึงทำศูนย์ตรงนี้ขึ้นมาคะ
อ๋อเพราะว่าเราต้องการให้เด็กเอ่อรุ่นหลังเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตชาวนาจริงๆว่าวิธีการปลูกข้าวเป็นยังไงแล้วก็เอ่อจัดสวนเป็นยังไงทำพวกเกี่ยวกับพวกเอ่อเอ่อปลูกมะละกอปลูกผักปลูกอะไรนะฮะทุกอย่าง
ค่ะ แล้วในบริเวณพื้นที่แห่งนี้มีพื้นที่เท่าไหร่อะคะ
อ๋อประมาณหกไร่ค่ะ
ค่ะถ้าไม่ทราบว่าในพื้นที่หกไร่เนี่ยพี่ต้อยทำอะไรบ้างอะคะ
หกไร่เนี้ยเราทำเกี่ยวกับพวกเอ่อเป็น museum นะฮะใส่พวกตะกร้าตะข้องตะแกรงคือให้เด็กรุ่นหลังรู้ว่าเอ่อตะกร้าไอ้ตะกร้าตะข้องตะแกรงนี้เป็นยังไงฮะเพราะว่าตอนสมัยนี้ เป็นเกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเลยฮะเขาไม่เคยเห็นว่าเอ่อสมัยก่อนเขาใช้เอ่อตะตะกร้าทำยังไงตะข้องทำยังไงแล้วก็ตะแกรงใช้อะไรทำอะไร
ที่เห็นอ่ามีที่เป็นหลังๆเนี่ยค่ะ
อ๋อที่หลังๆนี่คือเราเราจำลองนะมีบ้านม้งบ้านบ้านม้งนี่ก็คือว่าคือเป็นเอ่อบ้านชั้นเดียวของชาวม้งนะแล้วก็บ้านไทยนี่ก็คือว่าเอ่อมีสองชั้นบ้านพม่าก็มีสองชั้นหมายความว่าถ้าเกิดทำบ้านสองชั้นเป็นกระต๊อบนี่คือว่าไม่ให้น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
สมัยก่อนนะคะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีท่านผู้ชมที่เขาดูรายการของเราเนี่ยเขาสนใจที่อยากจะมาตรงที่ตรงนี้ค่ะเขาจะสามารถเดินทางมาได้อย่างไรหรือว่าเอ่อติดต่อสอบถามได้อย่างไรอะคะ
ได้ค่ะติดต่อได้ที่เอ่อต้อยทัวร์ได้เลยฮะที่ศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าหกห้าห้าสองสามค่ะ
นี่น้องมาจากที่โรงเรียนที่ไหนคะ
แอสคอต
มีความรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราได้มาสัมผัสวิถีชีวิตการดำนานะคะ
ดีครับ รู้สึกว่าสนุกมาก ก็ อยากให้เพื่อนๆมาสัมผัส ว่า เออมันเป็นยังไงครับ
เวลาทำนายากมาก ต้องร้อน เจ็บหลัง เจ็บขา ต้องรอนานมากถึงจะได้
ช่วงกลางวันนะคะ คนที่จะมาศึกษาดูงานนะคะ ที่ศูนย์การเรียนรู้เนี้เขาก็จะต้องมาทำอาหารรับประทานเองนะคะ ชีวิตของคนเราบางครั้งการที่จะมีความสุขได้ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับวัตถุปัจจัยเงินทองหรือว่าสิ่งรอบข้างนะคะ แต่บางครั้งขึ้นอยู่กับการพอเพียงหรือว่าเพียงพอของเรา ถ้าเกิดว่าคนเราสามารถดำเนินชีวิตได้ตามแนวพระราชดำริ ตามแนวปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชีวิตของคนเราก็จะมีความสุขได้ค่ะ ครั้งต่อไปนะคะ รายการเที่ยวสบายไทย ดอท คอม จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ตรงไหนหรือว่าพาไปสถานที่ใดก็สามารถติดตามชมได้ค่ะ